จากเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ
ค่ะ
มีหมอก มีอากาศหนาวเย็น
ค่ะ
พาไปสวนสัตว์เชียงใหม่กันสักหน่อยค่ะคุณผู้ชม คนยังรู้สึกว่าคิดถึงน้องๆแล้วสัตว์ในสวนสัตว์ก็บอกว่าคิดถึงนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ มาหาที <laughs>
เขาก็เลยว่ามีการจัดกิจกรรมขึ้นค่ะคุณผู้ชมเป็นกิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์นะคะ โดยสวนสัตว์เชียงใหม่เองจัดกิจกรรมนี้ ครั้งนี้จัดให้กับฮิปโปโปเตมัสแคระค่ะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างพฤติกรรมที่ดี แล้วก็ลดความเครียดให้กับสัตว์ค่ะ สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะจัดกิจกรรมการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์อย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับในครั้งนี้ก็จัดกิจกรรมให้แก่ฮิปโปโปเตมัสแคระนะคะ โดยใช้ชื่อกิจกรรมว่าให้ใบกระเพราค่ะ มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อกระตุ้นด้านการดมกลิ่น โดยการนำใบกระเพรานะคะ ซึ่งเป็นพืชที่มีกลิ่นค่อนข้างแรง เข้ามาไว้ในส่วนแสดงของฮิปโปโปเตมัสนี่แหละค่ะ น้องฮิปโปก็จะเดินไปดมดมดมนะคะ เขาบอกว่าดมแล้วจะรู้สึกถึงความแตกต่างจากเดิม ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยสังเกตพฤติกรรมของสัตว์ว่ามีการตอบสนองอย่างไรบ้างนะคะ
อืมค่ะน่ารักเนาะอยากไปหาน้องแล้วว่า
ไปดม
<laughs> หลังจากการเฝ้าสังเกตผลปรากฏว่าฮิปโปโปเตมัสแคระให้ความสนใจและเข้าไปดมใบกระเพราที่ทางเจ้าหน้าที่นำมาเตรียมไว้ให้ค่ะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เจ้าหน้าที่ได้กำหนดไว้โดยหลังจากนี้จะได้มีการเก็บข้อมูลเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาพฤติกรรมให้กับสัตว์ในความดูแลของสวนสัตว์เชียงใหม่ต่อไปค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้คิดถึงสัตว์ในสวนสัตว์เชียงใหม่ก็ดูผ่าน Facebook Fanpage สวนสัตว์เชียงใหม่กันไปก่อนนะคะ